เมื่อกี้คุณชัยวุฒิพูดอีกแล้วว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นท้องถิ่นเนี่ยคือความไม่เข้าใจเลย กรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษครับ คือคนละเรื่องนะ คุณไปดูดีๆมีหน้าถึงไม่ได้รับการคัดเลือกให้มาลงผู้ว่าแข่งกับผมไง ผมยังได้ลงแข่งเนี่ย
บ้า
เอ้ย
คนละเรื่องเลย
ขอโทษนะ คุณไปอ่านหนังสือกรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการปกคร
ผมไม่ได้สมัครผมว่า
เดี๋ยวให้
องพิเศษครับอย่างนี้นะ แล้วถามว่าแล้วจะยังไงหนึ่งไม่มีใครตกงาน เพราะข้าราชการส่วนภูมิภาคจะถูกถ่ายโอนมายังท้องถิ่น แล้วก็จะมีปลัดจังหวัดใช่ไหมอย่างปลัดจังหวัดก็จะทำหน้าที่ประสานงานกับราชการส่วนกลางได้ ลูกๆหลานๆที่ดูทีวีนะฮะกรุงเทพมหานครไม่ใช่ท้องถิ่นนะครับ เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนะครับ อย่าไปเชื่อคนที่กินไข่ต้มหนึ่งซี่กับข้าวคลุกน้ำปลานะ
เรื่องงบ CEO เนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยปกครองนะครับมีส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนี่คือรูปแบบการปกครองนะไม่ต้องเถียงกันส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นขณะนี้ท้องถิ่นมี2รูปแบบครับท้องถิ่นทั่วไปและท้องถิ่นรูปแบบพิเศษกรุงเทพพัทยาท้องถิ่นพิเศษท้องถิ่นทั่วไปเนี่ยถูกกำกับดูแลโดยผู้ว่าที่มาจากส่วนภูมิภาคการกำกับดูแลเนี่ยโครงสร้างของท้องถิ่นที่มันลักลั่นเนี่ยนะครับมันมีช่องว่างของการดูแลพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นคนที่ผู้บริหารเข้ามาเนี่ยจะอุดช่องว่างตรงนี้อย่างไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดีสุดเขาเลยคิดเรื่องของคำว่านวัตกรรมเรื่องของผู้ว่า CEO เข้าไปดูแลเป็นการแก้ปัญหารอยรั่วนะครับ